ถ้าจะถามถึงพัฒนาการของฟุตบอลของประเทศญี่ปุ่นในช่วงประมาณ 30 ปีที่ผ่านมานี้ การเปรียบเทียบรายชื่อนักเตะในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกในปี 2002 และ 2022 ของทีมชาติญี่ปุ่น ถือว่าเป็นเครื่องบ่งบอกได้ชัดเจนเอามากๆ เพราะในปี 2002 มีนักเตะญี่ปุ่นที่ออกไปค้าแข้งนอกประเทศเพียงแค่ 4 จาก 23 คนเท่านั้น แต่มันผิดกันในปี 2022 ที่มีนักเตะถึง 19 จาก 26 คนที่ออกมาค้าแข้งในลีกยุโรป หรือง่ายๆเลยก็คือจำนวนนักเตะญี่ปุ่นในทีมชาติเนี่ยลงเตะในบุนเดสลีกาเยอรมันมากกว่านักเตะในเจลีกซะอีก และจากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยแสดงให้เห็นถึงก้าวกระโดดที่สำคัญของวงการฟุตบอลแดนปลาดิบได้เป็นอย่างดี และในวันนี้จะพามาดูเส้นทางการเติบโตและแนวทางที่น่าเอาเป็นแบบอย่างของหนึ่งในประเทศที่คนไทยรักเอามากๆอย่างประเทศญี่ปุ่น จะเป็นประมาณไหนมาดูไปพร้อมๆกันกับ Off The Ball ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีความ unique และเป็นตัวเองสูงเอามากๆ ย้อนกลับไปในยุคเอโดะเมื่อ 300 ปีที่แล้ว พวกเขาไม่ได้มีการติดต่อกับประเทศอื่นๆเลยโดยสิ้นเชิง และเมื่อเวลาล่วงเลยมาถึงในช่วงที่พวกเขาเริ่มเปิดรับกีฬาจากต่างแดนเข้ามาในประเทศนั้น มันเป็นช่วง timing ที่แย่และผิดที่ผิดทางไปหมด เพราะในช่วงสิ้นสุดศตวรรษที่ 18 ในตอนที่ญี่ปุ่นเริ่มนำเบสบอลเข้ามาจากอเมริกา หรือนำฟุตบอลเข้ามาจากอังกฤษ ในตอนนั้นพวกเขากำลังมี Civil War หรือสงครามเย็นครั้งใหญ่เกิดขึ้นในประเทศ และหลังจากนั้นก็เกิดสงครามโลกขึ้น และนั่นทำให้ชาวญี่ปุ่นใช้กีฬาเหล่านี้ในการสร้างเสริมร่างกายให้แข็งแกร่งขึ้นเป็นหลักซะมากกว่าการเอามาทำเป็นการแข่งขัน จนมาถึงในช่วงต้นยุค 90 ญี่ปุ่นเริ่มมีการตั้งลีกฟุตบอลมือสมัครเล่นที่เรียกกันว่า Japan Soccer League หรือ JSL ซึ่งเอาดีๆในลีกนั้นมันจะมีแค่ทีมจากองค์กรแนวหน้าในญี่ปุ่น ยกตัวอย่างเช่นพวก Yamaha Mazda Toyota Nissan Honda อะไรประมาณนี้เป็นต้น และคนที่ลงมาเตะเนี่ยก็เป็นแค่พวกพนักงานรายวัน ไม่ได้เป็นนักเตะมืออาชีพมาจากไหน และหลังจากนั้นในเวลาต่อมา องค์กรอย่าง Japan Football Association หรือ JFA มีความต้องการที่จะพัฒนาและยกระดับฟุตบอลภายในประเทศ เพื่อเพิ่มฐานแฟนบอลรวมถึงเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับฟุตบอลทีมชาติอีกด้วย ดังนั้นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างรากฐานของกีฬาลูกหนังในญี่ปุ่นนั้น จึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แล้วมันก็เกิดขึ้นในปี 1993 นั่นก็คือการก่อตั้ง J-League โดยในตอนแรกเริ่มจะมีเพียง 10 ทีม และพวกเขาก็ยังมีแนวคิดในการที่จะเซ็นซูเปอร์สตาร์จากต่างแดนเข้ามาเพื่อช่วยดึงดูดแฟนๆให้เข้ามาดูบอลในสนามให้มากขึ้น มันจึงเริ่มมีชื่อของนักเตะอย่างรามอน ดิอาส อดีตผู้เล่นกองหน้าของอินเตอร์มิลาน โมนาโก และทีมชาติอาร์เจนตินาเข้ามาในประเทศ หรือจะเป็นแกรี่ ลินิเกอร์ นักเตะชาวอังกฤษที่เคยเล่นให้กับเอเวอร์ตัน เลสเตอร์ สเปอร์ และบาร์เซโลนา และยังมีดราแกน สตอยโควิช มิดฟิลด์ที่เคยเล่นให้กับมาร์เซย รวมถึงตำนานชาวบราซิลอย่างซิโก้ก็เข้ามาเล่นรวมถึง retire ในเจลีกด้วยเช่นกัน และมันก็ยังมีอีกหลากหลายชื่อเลยทีเดียว แต่ที่คุ้นหูอีกชื่อหนึ่งก็คืออาร์เซน เวนเกอร์ที่เข้ามารับตำแหน่งกุนซือในเจลีกก่อนที่ในไม่กี่ปีต่อมาเขาจะเข้าไปรับงานคุมอาร์เซนอลและสร้างทีมแชมป์ไร้พ่ายได้นั่นเอง แต่ถึงทุกอย่างจะดูไปได้สวย แต่ญี่ปุ่นก็ต้องเจอเข้ากับปัญหาอีกครั้ง นั่นก็คือวิกฤตเศรษฐกิจที่สร้างผลกระทบให้กับประเทศ รวมไปถึงวงการเจลีกด้วยเช่นกัน ส่งผลให้ budget หรือเงินที่หมุนเวียนนั้นจะต้องมีความรัดกุมขึ้น นักเตะระดับสตาร์หลายคนจึงต้องถูกปล่อยออกไป รวมถึงรายได้ต่างๆก็ลดลง ถือว่าเป็นบททดสอบที่หนักหน่วงสำหรับเจลีกเลยทีเดียวในเวลานั้น และเมื่อวิกฤตนั้นผ่านไป JFA ก็ตระหนักได้ว่าพวกเขาอาจกำลังจะไปผิดทาง เพราะการนำอดีตสตาร์ดังจากต่างประเทศที่มีอายุแล้วเข้ามานั้นไม่ได้เป็นประโยชน์กับวงการฟุตบอลญี่ปุ่นในระยะยาว พวกเขาจึงมองหาทางออกที่ดีที่สุดเพื่อพัฒนาลีกของพวกเขา และนั่นนำมาถึง 2 ปัจจัยหลักในการแก้ปัญหา และอย่างแรกก็คือสิ่งที่เรียกว่า 100 Year Vision โดยมีจุดมุ่งหมายในการสร้างทีม Professional Football 100 ทีม และจะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาให้ได้ภายในปี 2092 และทางลีกเองก็ยังสนับสนุนสโมสรให้มีกิจกรรมเกี่ยวกับฟุตบอลหรือสุขภาพเพื่อให้เกิด relationship ที่แข็งแรงระหว่างแฟนบอลและตัวสโมสรในแต่ละถิ่นฐาน และในแต่ละทีมนั้นจะโฟกัสในการพัฒนาฝีเท้านักเตะภายในประเทศ และจำกัดจำนวนนักเตะจากนอกประเทศ ส่งผลให้มีความยั่งยืนกับสโมสร และอย่างที่ 2 ก็คือการปรับโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญให้กับลีก คือการเพิ่มจำนวน J League Division 2 ขึ้นมาในปี 1999 และในเวลาใกล้เคียงกันในปี 1998 ก็มีสิ่งยิ่งใหญ่เกิดขึ้น นั่นก็คือการที่ทีมชาติฟุตบอลญี่ปุ่นนั้นได้ผ่านเข้ารอบไปเล่นในฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นั่นเอง แรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอลในประเทศญี่ปุ่นนั้นอาจจะมีหลากหลายอย่าง แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญเหล่านั้น อย่างหนึ่งก็คืออนิเมะหรือมังงะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการ์ตูนที่โยอิจิ ทากาฮาชิเขียนขึ้นในปี 1981 อย่างกัปตันซึบาสะ ที่เนื้อเรื่องหลักคือตามติดชีวิตของโอโซระซึบาสะ นักเรียนญี่ปุ่นที่หลงรักในกีฬาฟุตบอล และหวังว่าวันหนึ่งจะคว้าแชมป์โลกให้กับประเทศญี่ปุ่นได้ เส้นเรื่องนี้ดู simple แต่ชัดเจน และสามารถดึงดูดและสร้างแรงบันดาลใจต่อชาวญี่ปุ่นให้สนใจกีฬาฟุตบอลได้เป็นอย่างดี และมันก็ไม่ได้นิยมแค่ภายในประเทศเท่านั้น แต่ออกไปนอกประเทศด้วย ยืนยันได้จากการขายกว่า 90 ล้านก๊อปปี้จากทั่วโลก แถมนักเตะในระดับตำนานของญี่ปุ่นอย่างฮิเดโตชิ นากาตะยังบอกอีกว่า กัปตันซึบาสะคือแรงบันดาลใจและ motivation ของเขาให้ก้าวเข้าสู่วงการลูกหนัง และนอกจากที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับชาวญี่ปุ่นแล้ว ยังมีนักเตะจากต่างแดนอย่างอเล็กซานโดร เดลปิเอโร เฟอร์นันโด ตอเรส อันเดรส อิเนสตา รวมถึงซินเนดิน ซีดาน ก็ยังกล่าวว่ามังงะเรื่องนี้เนี่ยมีผลต่อพวกเขาในการเล่นฟุตบอลด้วยเช่นกัน และถ้ากัปตันซึบาสะจะดึงดูดให้คนใน gen ก่อนนั้นรักในเกมลูกหนัง ในยุคปัจจุบันก็ยังมีอนิเมะอีกเรื่องที่ทำหน้าที่นั้นกับเด็ก gen ใหม่ นั่นก็คือการ์ตูนที่ชื่อว่า Blue Lock โดยในปี 2023 มังงะเรื่องนี้กลายเป็น top selling ที่เหนือกว่าจูเจสึไคเซ็นหรือแม้แต่กระทั่งวันพีซซะอีก เรียกได้ว่าอนิเมะถือว่าเป็นปัจจัยที่ช่วยปลูกฝังและส่งเสริมแนวคิดในการรักกีฬาได้อย่างแท้จริง เราจะขอย้อนกลับมาเล่าต่อในไทม์ไลน์หลังจากที่ญี่ปุ่นสามารถไปเล่นบอลโลกในปี 1998 ได้ พวกเขายังคงสานต่อความสำเร็จไปได้อย่างต่อเนื่องในรายการเอเชียนคัพ โดยการเอาชนะที่เลบานอนรวมถึงที่จีนในปี 2004 หรือในปี 2002 เอง ญี่ปุ่นได้เป็นประเทศเจ้าภาพร่วมกับเกาหลีใต้ในการจัดทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก 2002 และนั่นยิ่งสร้างความนิยมและเป็นที่รู้จักให้กับฟุตบอลญี่ปุ่นมากขึ้นไปอีก สปอตไลท์ถูกส่องไปที่นักเตะญี่ปุ่นหลายๆคน และฮิเดโตชิ นากาตะคือหนึ่งในนั้น และมันก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นครั้งสำคัญของการที่นักเตะญี่ปุ่นนั้นได้เริ่มรับความสนใจและไปเล่นในเวทียุโรปนั่นเอง ในฟุตบอลโลกปี 2010 ญี่ปุ่นโชว์ผลงานที่น่าประทับใจให้คนทั้งโลกได้เห็นอีกครั้ง โดยการเข้าถึงรอบ 16 ทีมสุดท้าย และในตอนแรกมีนักเตะ 19 คนที่ค้าแข้งในเจลีก แต่หลังจากจบศึกฟุตบอลโลก 6 คนจากในนั้นได้ย้ายไปค้าแข้งในยุโรปในทันทีในตลาดซัมเมอร์ และนี่ส่งผลให้ความนิยมและการแข่งขันของกีฬาฟุตบอลในประเทศญี่ปุ่นนั้นทวีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จนในปี 2013 เจลีกดิวิชั่น 3 ได้ถูกสร้างขึ้น ประกอบไปด้วย 12 ทีมภายในลีก ทำให้ในตอนนี้ทีมฟุตบอลภายใต้ JFA นั้นมีไปถึง 60 ทีมจาก 41 จังหวัดในญี่ปุ่น ส่งผลให้เครือข่ายการพัฒนาดาวรุ่งและนักเตะนั้นเข้มข้นและมีประสิทธิภาพขึ้นอย่างมากเลยนั่นเอง และหลังจากการที่มีการส่งออกนักเตะสู่ยุโรปมากขึ้นเรื่อยๆ ในปี 2016 ก็เกิดก้าวเดินครั้งสำคัญขึ้น โดยบอร์ดบริหารฝ่ายเทคนิคของเจลีกเริ่มมองหาแนวทางในการพัฒนาการฝึกสอนและพัฒนานักเตะอย่างจริงจัง โดยหลักฐานยืนยันอย่างหนึ่งก็คือในปี 2019 พวกเขาได้ recruit เทอร์รี่ เวสลีย์ Director Academy ของ West Ham United เข้ามาเป็น League Technical Director ของ J League เพื่อพัฒนาและเพื่อช่วยการส่งออกนักเตะของพวกเขาสู่ยุโรปได้อย่างดีอีกด้วยและในปี 2016 พวกเขายังมีการวางแผนระยะยาวในโปรเจกต์ที่เรียกว่า DNA หรือ Developing Natural Abilities ที่มีจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของนักเตะญี่ปุ่นให้ไปถึงขีดสุด รวมถึงมองหาโอกาสที่เหมาะสมให้แก่บรรดาผู้เล่นอายุน้อยให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในอาชีพ และแล้วผลลัพธ์จากความพยายามของประเทศญี่ปุ่นก็กำลังเบ่งบานแล้วในปัจจุบัน สังเกตได้จากจำนวนของเหล่าบรรดานักเตะเลือดซามูไรที่เข้ามาค้าแข้งในยุโรปนั้นมันมีเป็นจำนวนมากทาเคฟุสะ คุโบะ ดาวรุ่งพรสวรรค์สูงที่ผ่านการฝึกมาจากลามาเซียของบาร์เซโลนารวมถึงเรอัลมาดริด ในตอนนี้ได้กลายมาเป็นกำลังหลักสำคัญให้กับเรอัลโซซิดาในประเทศสเปน คารุมิโตมะที่ย้ายมาร่วมทีมไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในพรีเมียร์ลีกนั้นก็เป็นกำลังหลักสำคัญของทีมเช่นกัน ทาคุมิ มินามิโนะก็ถูกดึงไปร่วมทีมเรดบูลซัลซ์บวร์กตั้งแต่อายุ 19 ปี ก่อนที่จะย้ายไปที่ลิเวอร์พูล และในปัจจุบันเขาคือกำลังหลักสำคัญของโมนาโกในประเทศฝรั่งเศส นอกจากนี้ยังมีวาตารุเอนโดที่ลิเวอร์พูล ฮิโรกิ อิโตะที่บาเยิร์นมิวนิก โทมิยาสุจากอาร์เซนอล ไดจิ คามาดะที่คริสตัลพาเลซ และคนอื่นๆอีกมากมาย และมันคือหลักฐานสำคัญที่ชัดเจน และแสดงให้เห็นเลยว่านักเตะจากญี่ปุ่นนั้นได้รับการยอมรับจากคนในยุโรปอย่างแท้จริง โดยภาพรวมแล้วจะเห็นได้เลยว่าแผนงานระยะยาว 100 ปีของพวกเขานั้นกำลังเป็นไปตามขั้นตอน และการที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกภายในปี 2092 นั้นจะเกิดขึ้นจริงได้หรือไม่ก็ยังไม่มีใครรู้ แต่การที่มีเป้าหมายและลงมือทำอย่างตั้งใจของชาวญี่ปุ่นก็เป็นแบบอย่างที่น่าชื่นชม และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศไทยของเราจะได้ทำแบบพวกเขาได้ในสักวันหนึ่ง ขอขอบคุณข้อมูลจาก Channel Go Gusto และ Nabuto หากมีข้อติชมหรือข้อมูลเพิ่มเติมสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันและคอมเมนต์ไว้ได้เลย หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Off The Ball ขอบคุณครับ